ไอ้เจ้าป่าไล่ไว้กลางไอ้แก่มุกาเด้ โน เฮ็ดให้ยังพี่ตังอังมาโนโซ กัน พระมาเขาเคยสั่งหวังว่าสิมีสุขและพี่เท โอ้ยมวนแท้เนาะ ตอนนี้นางเป็นทุกข์ดำหน้าผู้เดียวนี้ผู้เดียวนี้ ฟ้าและดินโสดร้ายโสดร้าย เปิดนายนางแนวใดเด้ เฮ็ดให้นางพี่ตังอ้างมาโนโซ กัน พระบางเอาเคยสร้างหวังว่าสิมีสุขเด้อพี่เด้ โอ้ยเจ็บคอได้ยาตกมา
<laughs>
แต่น้าไม่เมื่อยเป็นว่าสูบเนาะโอ้ย
เรา
มาคนแล้วเป็นอย่างบ้าตา
เอาเล่นแล้วบัดนี้
โอ้ยสุดแล้วเป็นอย่างบ่มาหาคนหลอกคนลวงจะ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 สั่งสั่งได้ผู้ชายผู้ชายจะสูสีก็หอเธอเถอะเนาะ
เอาเปลี่ยนฟอแล้วบัดนี้พี่น้องเอาสุขสบายดีพี่น้องกันสบายดีสุขสุขคนนะคะ
มาก่อนแล้วคือเป็นแนวไหม มาก่อนแล้วคือเป็น
<laughs>
อยากกับใจให้มันเป็นสิ้นสิ้นมาต้มแกงละไห้โอ้ยคอแห้งย้อนน้ำหาต้มน้ำต้มน้ำกระท่อมนี่นะ อยากรักกระท่อมกัน
อันนี้เรือมันจะตุกนึงนะ
ยาย หิวอันนับสมุนไพรไม่ค่อยแน่เป็กจักบาทจักได้นั่น
<laughs> เอาน้ำสีเหลืองๆมาดำเด้อ เออคอแห้งแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดี อยู่ไม่อามาลาเนี่ยน้ำสีเหลืองๆนะสมุนไพรนะ สมุนไพรนอนหลับดีนะเออ เพิ่นว่า คอเริ่มแห้งแล้ว คำปันนี่ยังแดดอยู่เนาะ นี่หน้าแข็งก็มาเจอหน้าไห้ใหญ่ จะเป็นบทสมแท้
เจอพ่อแค่นี่แค่พัดมาพ่อเชีย
ๆนี่หน้าแข็งมามาพอหน้าไห้ใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่โพดใหญ่โพ ตามอยู่สวรรค์ปัดพื้นก็ยังบ่ฮอดใสอยู่ เฮ็ดให้นางผิดพลาด ใส่น้ำสมุนไพรมาให้นางแล้วบ่ นางคอแห้ง นางคอแห้งเอาน้ำสมุนไพรมาหน่อย
สิบพันสิบพัน
ขาดเสิร์ฟบ่ขาดเดินบ่
จากยี่สิบบาท
เพราะว่าย่างยากดินมันหล่มพี่น้อง ลมคักลมแน่ลมคักลมแน่ ลมโพดลมโพ
เมื่อย่างหน้าแข้งผัดลงหน้าออกไปโตนบวมเลย
แมน
อาซาเย็น
พูนให้นางพุ่น
โอ้นางต้องการพลังใบ
<laughs> เสียงตู้ก็เสียงเงียบแล้วบัดนี้เหรอ ดำหน้าสิบแล้วหนาเสียงตู้ตึมๆแหละพี่น้องเอ้ย เสแลนไปยาวอยู่ในตู้แล้วแหละ
เมื่อมันอันหล่นเขากายเมื่อกี้คือบ่บอยเขาจอดซะก่อนนี่มาจอดไว้นี่ซะก่อน
นึกว่าสิจอดเต้นอยู่ในก้อนแต่ข้าเจ้ามันขบวนมันยาวก็เลยไปเขาจอด
แม่นแหละ จอดไว้นี่ซะก่อนหล่น
Thank you so much. โอ้ย
แรง
มาแล้วสิเป็นยาวหนาเวทีค่ะ
เออ
อยากขึ้นเมือง
พอกันอยู่นะ
ดำหน้าเมื่อยสิเป็นยาวหนาเวทีนะคะ
มาฮอดถึงนะบ่
โดนแล้ว
ค้าก็ฮอดเมื่อกี้
มื้ออื่นก็สิได้ไปหาหน่อไม้เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาดำนาแวะดำนาซอยบ่อแล้วก็สิแวะเบิ่งหมอรำก่อนแล้วมื้ออื่นก็สิเมื่อบ้านพันละไปหาหน่อไม้ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มโอ้ยนางขับมอเตอร์ไซค์ไปนะสิเอามือเบิดอยู่บ่ อื้อไปหาหน่อไม้ อ่าบัดนี้ได้เติมน้ำสมุนไพรแบบคือเงียบ ฮะ โอ้ยนาจะมันหลบขัดหลบแน่ ไม่แตกต่างกันนะครับเฮ้ย
โอ้ยนางพาดลงหนีไปเชนผู้ปอดมัน
สิบ่เป็นคิด สิบ่คันบ่เฮ้ย ฮะ นั่ง มันพาเรานี่สิบ่คันครับ
คือยังได้กินมาแล้ว
ชอบเลยฮะ
โอ้ย ไว้แท้ จ้ะ
แค่เดินที่เจ
ไม่ปวดสิ ป่าใส่นี่บ่
ฮะ
ป่าดิบ่
ของน้ำส่วนรวม
เพื่อนนั้นเขาจะอยู่อยู่บ่
โกโก้ไปนั่งรถ
เวลานั้นมีคนอยู่อยู่บ่ เพื่อนเอื้อยข่อยได้นะ
แม่นบ่
เอื้อยหัก
นี่ไงเอื้อยหักจ้ะ
ไปแขก
ไปก่อน
มาแตนเหรอ
เอ๊ะ มันบูดนะบอลดูดนะ
จะโอ้ยปะคอ
ปลาคอกับปลาดุก น้ำชิบุกก็ได้คันอยากสอน
มันบกแห้งอยู่น้ำน่ะสิลงไปงมนี่
งมบ่ได้สอนรีบคอพุ่นสอนจ้ะ
สอนแล้วบ่
พอขึ้นไปเอาแยงมาสอน
สอนยังรีบคอพุ่น
มันบก
นี่แหละปลาดุกพันปลาดุก
บอสมันลงบักเลิกถึงแน่น่ะ
ปลาคอปลาดุก
มันสิเหลือประมาณ
ยังเลิกอยู่บ่ ยังเลิกอยู่บ่
มันยังตื้นเด้เราดูดยังดูดอยู่ บ่ฮอดลิพัวแล้วบัดนี้ สอนได้
ป้าเลิกปานนันตีน้องนะ
อืมลิพัวเบิด
ป้า
มันโลกมันสิตบพ่อ
อ่า
นึกว่าสิแห้งแล้วจะดอก
ได้เราดูดลงบักลายเหมือน
โอ้ยไปดำหน้าเว่าไร บำรุงนะยันประตูอีกนะทีเดียว
บำรุงขัวใครละว่าตะกองกินน้ำมาสิอ้วนแข่งกันซะ
เศร้าแล้ว
แล้วเจ้าของมาสิตุ้ยซะ
นอนตายละงางอยู่รถไปประซองเจ๊เขาต้องไปซื้อเครื่องคนจะจะตายไปเดียวกัน เมื่อยแห้งคนละ
คือบทสับประกอบอะไร
อุ้ยจะได้บอกหามกันแบบนั้น
เมื่อยแห้งคนละเสีย
ค่ะ
เมียเลี้ยงดี
อ้วนบ่
ก็ตุ้ยตัว
เอออ้วนเลย
อ้วนแล้วบ่
เมียเลี้ยงดีมันก็เลยตุ้ย
ลงมาบ่เมื่อยบ่นั่นนะ
ฮะ
บ่เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่ของลูกนะ
ได้แห้งแล้วก็อยากไป
เด้อ
แม่มีอะไรก็อยากไปตามภาษาผู้เฒ่าแหละ
ดำหน้ากันเด้อ
ไม่อยู่ซื่อๆแล้ว
คืออยู่คือไอ้แม่แหละหามอะไรก็อยากไป
อยากไปแล้วคนเขา
โหลดคลิปจ้า แบตก็สิเบิดบาดนี้
มื้อนี้โหลดยาก
เบิดเปิงก็ได้สอง
ออยบอกพ่อเสี่ยวตัวแน่ให้แม่เสี่ยวกันมาแน่มาลกก้าให้มาสิ
ไป
บักผู้ชายผู้หัน
กล้ากระปดผมเป็นตลกเนี่ย
มันขาดหัวโกนที่หยา
หยาบมันเขามันหยาบอยู่แล้วเขาอะ
หยาเอามาแล้วไปจากสอนบ่
ให้นานบกกว่านี้ก่อน
มันบกลายเลย
ให้มันบกกว่านี้เพิ่นยังสิจูบอยู่ให้มันบกกว่านี้ก่อน
รุ่นอื่นบ่
สิสอนมื้อนี้แหละแต่ให้มันบกกว่านี้ก่อน
แต่รุ่นที่มันออกมาแล้วเนาะ
สาวกับปูมาดองสอนมาแล้วก็ดองหลด ป้า สุดแต่จะไปกรุงเทพนานะดำได้แท้
อืมเพิ่งไปได้ไปกรุงเทพ
ไปพูดน่ะถึกน้ำอันนั้นก็ขาวแล้วเจ้
เออขาว
น้ำ
มันสิขาวแล้วมันสิลอก
แล้วก็ไปกรุงเทพขาว
คลอรีนน่ะ
มันสิว่าปัดไปสามมือก็ใส่มันขาวนี่
คอถึก โอ้มันก็ใส่ขึ้นเจ้เอาอาบน้ำมันคือบ่
ใส่ขาวแล้ว
พอแล้ว ขนาดที่แม่ยังขาวกว่าเป็นตะเท่านี้
บ่สิบมือเนาะ
แม่ ยังขาวกว่า
เอาคลิปลงก่อนนะ
ยายยังเปิดยังยังใสอยู่นะเด้อ ต่อไปดำนาดำนาดำนาลุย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 
ลุยลุยลุย
จักคนจ้างดำนะ ดำ
สี่บ่
ดำสี่บ่
มีคนหาคนเนี่ย
ลกได้สะ
โลกกระทองคนเด้
อ๋อ
คน
โหลดคลิปมาไว้ก่อน
มันสิลกทันอยู่บ่ สี่
ถ้าบน
สี่โมง ไอ้ยัง
เออเบานะ
สี่โมงบ่บ่เลยสี่โมง สี่โมงแรง จะรอจังมาสอดนี่น้ำเริ่มบกแล้ว ตาสอน อันนี้ก็แม่นเบิดตัวนี่นะ
แม่นนะ
ผู้ฮอดแจเฮือนครับผู้
โอ้แล้ว
แล้วก็ไปฮอดผู้บ่เวิงฮอดลักนะบ่
ทึ่งบ่ทึ่งอีกไป
ต้นตาลบ่บ่
อืมที่โครงการต่อครับ
หลุมต้นตาลลงมา เออ เหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่ง
คนบ่มีเฮ็ดหน้าบ่ต้องลูกเคยก็บ่เฒ่าแล้ว ตามลูกกะพอจะเฮ็ดบ่ได้ ที่แล้วลังลงดำหน้าหัวดวนไปยังบ่เฒ่าบ่ถอย
โอ้บ่มีแฮงอยากจะเห็ดเถาะ
พี่นี่เฮ็ดบ่ได้จักดีบาด
เห็ดพอมีกินได้แล้วเห็ดยังลายเทนา
พอได้กินอยู่ดอกคันจำตามให้
กระเทยมาแป๊บเดียวได้เครื่องให้เลยนะคะ
เออฮะดักที่ไปเชื่อเขา
ให้ก็ได้ให้ใหญ่ก็ได้เขาเจ้าดำนาซาซาเลย
คนละครึ่งกับเขา
เออ
นาสามันก็ต้องบ้านเฮาได้
เขาหาคนเขาเจ้าดำนาซาซานะ ว่าเขาเมื่อยไปจ้ะ
ขณะมองเจ้ากระชาก
มันค่ำแล้วมันเมื่อยเขาเมื่อยไปจ้ะ
เรื่องมันดับหน้าอ่อนมันไปยากมันเมื่อยบ่เขาเคยดับหน้าแค่แล้วมันไวว่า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 ไปเลย เป็นบ่เขาดับ
เพราะฉันบ่เมื่อยฉันว่าม่วนก็ได้
นายอ่อนเห็นแล้ว
ปักง่ายเนาะปุ๊บปับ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 บ่ได้เจ็บบ่ได้หยังเจ็บดีบ่ได้เครื่องนิ้วมือเจ็บดี
มาดับมือเช้าจึงปวดมือ
อันนี้บ่ได้เครื่องนิ้วมือเจ็บดีความว่ามันอ่อนความว่ามันหล่ม คาดไว้สามมือก็ยังนิ่มคือเก่าครับพี่น้องค่ะแห่งคาดไว้หลายมือแห่งดำม่วนหน้าแบบนี้นะ นะกระเทยมาดำไปด้วยเครื่องหนึ่งเครื่องต่อเครื่องกับที่เขาดำบักโดนๆบักหลายๆคน พี่น้องค่ะเพื่อได้เขาดำมันจะฮอดพุ่นเลย
แล้วพี่เจ้าดับเดียวเกือบแล้วให้
พี่น้องจ้ากระดาษสีฟ้าจะกะไว้สำนีนะคะและดำนาจะยกให้กระเทยนะคะเห็ดเวียยังก็ต้องเห็ดไว้ๆเนาะพี่น้องเห็ดเลนซอยลำคาญในการเป็นพอลลานะก็แก๊ก
เจอเวลาเนาะ
นี่แหละค่ะมาแลกกับสิเป็นยาวหมอลำนะคะวันนี้ก็อาจจะได้นอน บ้านนี้นะคะแล้วเออเจ้าเราก็เมื่อหาหน่อไม้แต่เช้า
คันเบิ่งมาแล้วว่าสัก
จะหาซาหน่อยยังก่อนเฮ้ย
ฮะ
เอาหน่อไม้ไผ่ก่อนเนาะ
อยากเด้
หน่อไผ่ถ้าไปเอาในส่งนั่น
มีจะหน่อทองหน่อเด้อ
เอากับ
เบิ่งนะ
เอาหน่อไผ่จะกระสอบหนึ่งแหละจังตอนแรงจะไปเอาหน่อไม้บง
หาหน่อไม้เนี่ยมันยากกันก่อน
มันสิเอาแก้เมื่อได้แบบนี้
เกากระสอบนึง มัดสิท้ายเอา โอเคครับพี่น้องสิฝากบรรยากาศไว้สักนี้ละจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มัดกระสอบมัดเสหลังกระสอบเอา
สบายดีจ้า